ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Teacher ศิริรัตน์นะคะ วันนี้ค่ะ Teacher ศิริรัตน์นะคะ ได้ฝากแนวข้อสอบนะคะ Final Test English Subject นะคะ วิชาภาษาอังกฤษ มาฝากเด็กๆนะคะ โดยฝากคุณครูประจำชั้นให้ ให้เด็กๆได้ติวกันก่อนสอบนะคะ ทบทวนที่บทแรกเลยค่ะ My Pets เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะ ขอให้เด็กๆสะกดตามนะคะ มาดูที่นกแก้วค่ะ Parrot Parrot P A R R O T Parrot ปลาค่ะ Fish F I S H Fish หนูค่ะ Mouse M O U S E Mouse กระต่ายค่ะ R A B B I T Rabbit Rabbit หมวดต่อไปค่ะ เป็นหมวด My Body My Body นะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับอวัยวะบนใบหน้านะคะ อ่ะ ดูที่คำแรกที่เขาโยงมาให้เด็กๆแล้วนะคะ Hair H A I R Hair ผม ต่อมานะคะ ใบหน้า รูปหน้าทั้งหมดนะคะ เรียกว่า face F A C E face นักเรียนก็ชี้มาที่หน้าได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ mouth M O U T H mouth นักเรียนชี้ไปที่รูปปากนะคะ ต่อไปค่ะ nose N O S E nose nose จมูก ears E A R S ears ears ใบหู และสุดท้ายค่ะ eyes E Y E S eyes นักเรียนชี้ไปที่ลูกตาค่ะ ต่อไปบทที่ หก นะคะ เป็นบทเรื่อง Let's go Let's go แปลว่าไปกันเถอะ ไปโดยยานพาหนะอะไรกันบ้าง ดูที่เครื่องบินค่ะ ภาพแรกนะคะ สะกดค่ะ Plane P L A N E plane เครื่องบิน เรือค่ะ B O A T boat เรือ รถยนต์ค่ะ C A R car รถยนต์ รถประจำทางค่ะ B U S bus รถไฟ train T R A I N train ต่อไปค่ะ เป็นบทสนทนานะคะ ระหว่างเพื่อนชายกับเพื่อนหญิงคุยกันนะคะ นักเรียนมาดูรูปแรกนะคะ บรรทัดแรกนะคะ ก็คือเด็กผู้ชายถือรูปปลาแล้วพูดกับเด็กผู้หญิงว่า This is my fish. This is my fish. อ่า นี่คือปลาของฉัน เด็กผู้หญิงอยากรู้ชื่อของมันค่ะ เลยถามเด็กผู้ชายว่า What's his name? What's his name? นะคะ ถามว่า อืม มันชื่ออะไรล่ะ นะคะ ทีนี้เวลานักเรียนตอบ นักเรียนต้องจำให้ได้ว่า เจ้าปลาตัวนี้นะคะ นักเรียนตอบให้ถูกนะคะ มันชื่อว่า bubble bubble ง่ายมากๆเลยค่ะ นักเรียนลองฟังทบทวนหลายๆครั้งนะคะ ต่อไปเป็นบทสนทนาเรื่อง my body นะคะ ก็จะเกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ โดยเฉพาะอวัยวะบนใบหน้าเช่นเคยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ชี้ไปที่ hair ใช่ไหมคะ ชี้ไปที่ hair แต่เด็กผู้หญิงเนี่ย ลองปิดตาเล่นกับเพื่อนแล้วถามว่า Is this the nose? Is this the nose? เนี่ย มันคือจมูกใช่ไหมอ่ะ เด็กผู้ชายก็บอกว่า No no ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะเด็กผู้หญิงชี้ไปที่ผม เด็กผู้หญิงก็เลยลองเล่นเกมเดากับเพื่อนอีกนะคะ Is it the hair? Is it the hair? อ่ะ แล้วมันใช่ผมหรือเปล่า มันคือผมใช่ไหม ถามเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เด็กผู้ชายบอกว่า Yes yes ใช่แล้ว เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชี้ไปที่ผมนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเลือกตอบ yes หรือ no ให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเพลงนะคะ แต่ว่า teacher ศิลาจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ทีละบรรทัดเป็นการทบทวนในเรื่องของประโยคค่ะ Touch my นะคะ หมายถึงแตะไปที่จุดๆของฉันนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเราจะ touch แตะสัมผัสที่อะไรบ้าง ในจุดแรกนะคะ ภาพแรกเลยภาพ B นั้นเขา match มาให้เราแล้วค่ะ เราเริ่มที่ภาพ B ภาพแรกนะคะ Touch my face Touch my face แตะไปที่หน้าของฉัน ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ โยงบรรทัดที่สองไปที่ F นะคะ Touch my hair Touch my hair ก็คือให้จับที่ผมของฉันค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ โยงมาที่ด้านล่างค่ะ Touch my ears Touch my ears ก็คือให้แตะที่หูของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้ามมาวรรคล่างนะคะ Touch my mouth Touch my mouth นะคะ บรรทัดล่างนี้นะคะ บรรทัดที่ห้า เขาให้แตะไปที่ปากพร้อมกับพูดว่า touch my mouth นะคะ ต่อไป บรรทัดต่อไปค่ะ touch my nose touch my nose ให้ย้อนกลับไปด้านบนนะคะ touch my nose ก็คือแตะไปที่จมูกค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ touch my eyes touch my eyes ก็คือให้แตะไปที่ลูกตาค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการพูดถึงยานพาหนะนะคะ ในภาพแรกนี่ได้ match นะคะคำว่า plane มาให้แล้วนะคะ plane แปลว่าเครื่องบินนั่นเอง เด็กๆทบทวนอ่านนะคะ Let's go by plane ไปโดยเครื่องบินกันเถอะ และต่อไปค่ะ Let's go by train Let's go by train หารถไฟค่ะ ไปโดยรถไฟกันเถอะ ต่อไปค่ะ Let's go by bus Let's go by bus ไปโดยรถประจำทางกันเถอะนะคะอืมแล้วก็บรรทัดล่างต่อมาค่ะ Let's go by boat นักเรียนชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ Let's go by boat ไปโดยเรือกันเถอะ และภาพสุดท้ายค่ะ Let's go by car. Let's go by car. ไปโดยรถยนต์กันเถอะค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ภาพนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็จะเห็นว่าเป็นภาพคุณลุงซันต้าต้นคริสต์มาส เรนเดียร์ กวางเรนเดียร์ แล้วก็กล่องของขวัญนะคะ เทศกาลนี้นะคะเด็กๆ คงจำได้ว่าคือเทศกาล Christmas Day นะคะ เวลานะเวลาเด็กๆกานะคะ เด็กๆกาให้ถูกนะคะ Christmas Day นะคะคุณครูจะถามว่าภาพนี้คือภาพอะไรนะคะ เด็กๆกาให้ถูกนะคะ Christmas Day นะคะอ่าเด็กๆออกเสียงสะกดไปพร้อมๆครูค่ะ C H R I S T M A S D A Y Christmas Day หมายถึงวันคริสต์มาสค่ะ ต่อไปในวันคริสต์มาสเราทำอะไรกันคะอ่าเราสามารถทำการ์ดอวยพรในวันคริสต์มาสได้ เพราะฉะนั้นภาพนี้เด็กๆเลือกคำว่า Christmas card นะคะ C H I โทษค่ะ C H R I S T M A S Christmas นะคะ แล้วก็คำว่า card ค่ะ C A R D card นะคะ Christmas card ก็คือการ์ดอวยพร บัตรอวยพรวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ ขอให้เด็กๆ อ่านทบทวนคำศัพท์ที่ครูศิรัตน์ได้ส่งไปควบคู่กับหนังสือ Extra เล่มสีเหลืองนะคะ ค่ะ ขอให้เด็กๆโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ